สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เทคโนโลยีรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ากำลังเป็นที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างมากในปัจจุบัน เพราะไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเงินเติมน้ำมันในกระเป๋าเท่านั้น แต่ยังให้สมรรถนะดียิ่งกว่ารถน้ำมันทั่วไปซะอีก แต่ความจริงแล้ว รถยนต์ไฟฟ้า หรือ Electric Vehicle นั้น ยังมีข้อจำกัดอีกหลายอย่าง ที่คนไม่เคยใช้คาดไม่ถึง ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไม รถยนต์ประเภทนี้จึงยังไม่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสภาพตลาดในประเทศไทย เราลองไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง สถานีชาร์จต้องพร้อม ทุกวันนี้เราสามารถใช้รถกันอย่างสบายใจ เพราะมีปั๊มน้ำมันสารพัดยี่ห้ออยู่ทั่วทุกหนแห่ง ขณะที่รถพลังงานไฟฟ้า ก็จำเป็นต้องมีสถานีชาร์จไฟอย่างเพียงพอเช่นกัน จึงจะสามารถขับไปไหนต่อไหนได้อย่างสบายใจ จริงอยู่ที่ทุกวันนี้เริ่มมีจุดชาร์จไฟติดตั้งตามห้างสรรพสินค้า และอาคารสำนักงานบ้างแล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถใช้งานได้กับรถทุกรุ่น เนื่องจากรถแต่ละรุ่นก็มีหัวชาร์จที่ต่างกันไป ดังนั้นการทำตลาดรถไฟฟ้า ผู้ผลิตจึงต้องมั่นใจว่ามีสถานีชาร์จไฟครอบคลุมทั่วประเทศ ลูกค้าที่ซื้อจะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลัง สอง ใช้เวลาชาร์จนาน รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีประจุไฟมากกว่ารถไฮบริดทั่วไปหลายเท่าตัว ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้เวลาชาร์จไฟเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เราลองยกตัวอย่างรถยนต์ Plug-in Hybrid บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า xDrive สี่สิบ อี พบว่าหากใช้ปลั๊กไฟชาร์จไฟบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไป ต้องใช้เวลาชาร์จนานถึง สามชั่วโมง สี่สิบแปด นาที จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็ม ซึ่งตัวรถจะสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้เป็นระยะทางราว สามสิบ กิโลเมตร คราวนี้เราลองมาดูรถไฟฟ้าชื่อดังอย่าง Tesla Model S รุ่น เก้าสิบ ดี ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง หากใช้ที่ชาร์จติดผนังขนาด สี่สิบแปด แอมป์ ที่สามารถติดตั้งได้ตามบ้านเรือนทั่วไปแล้วแล้วก็ จะต้องใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีเลยทีเดียว กว่าแบตเตอรี่จะเต็ม ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ Tesla ต้องติดตั้งสถานีชาร์จไฟด่วนที่เรียกว่า Supercharger ไว้ตามจุดสำคัญทั่วสหรัฐอเมริกา และยุโรปบางประเทศ ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาชาร์จลงเหลือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้น แต่อย่างไรก็ดี ระบบ Supercharger ไม่สามารถนำมาติดตั้งกับบ้านเรือนทั่วไปได้ครับ สาม ระยะทางวิ่งจำกัด แน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลายราคา แต่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นเจ้าของ Tesla Model S ได้ ดังนั้นหากมองรุ่นที่มีราคาย่อมเยาอย่าง Nissan Leaf ก็จะมีระยะทางในการขับขี่เพียง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น หรือหากเป็น Chevrolet Bolt อี วี โฉมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา ก็สามารถวิ่งได้เป็นระยะทางราว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หากคำนวณระยะทางไปกับกรุงเทพพัทยา อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ก็ยังถือว่าฉิวเฉียด เพราะการใช้งานจริงจำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงกว่าที่ผู้ผลิตได้ทดสอบไว้ นั่นยังไม่รวมสภาพอากาศที่ร้อนตับแตกในบ้านเรา ที่ทำให้ระบบแอร์ใช้พลังงานไฟมากกว่าประเทศที่มีอากาศเย็นอีกด้วย สี่ ราคาสูง แม้เราจะบอกว่า Nissan Leaf เป็นรถที่มีราคาย่อมเยา แต่ราคาเริ่มต้นในสหรัฐ ก็คิดเป็นเงินไทยสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ให้ระยะทางวิ่งเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่หากเป็น Tesla Model S ที่ใครหลายคนใฝ่ฝันแล้วก็ จะมีราคาเริ่มต้นสูงถึง สองจุดสาม ล้านบาท ในรุ่น Model S หกสิบ และกับระยะทางวิ่งเพียง สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นี่ยังไม่รวมภาษีนำเข้ารถยนต์มหาโหดอีกนะครับ ห้า ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนเสมอไป แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นทางเลือกในการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ดี แต่ก็ใช่ว่าจะเหมาะสำหรับทุกคน ด้วยเหตุผลและข้อจำกัดอย่างที่กล่าวไปทั้งหมดนั้น หากใครจำเป็นต้องใช้รถเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เช่น เซลล์ที่ต้องเดินสายต่างจังหวัดเป็นประจำ หรือแพทย์ที่จำเป็นต้องพร้อมเดินทางไปโรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ก็ดูเหมือนว่าข้อจำกัดเหล่านี้ จะดูไม่เอื้ออำนวยในการใช้งานจริงสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาเหล่านี้จำเป็นต้องใช้รถแทบตลอดเวลา และมีความรับผิดชอบหลายสิ่ง เกินกว่าจะต้องมานั่งคอยชาร์จไฟรถตัวเองเป็นประจำทุกวัน อย่างไรก็ดี เราไม่ปฏิเสธว่า รถยนต์ไฟฟ้าจะกลายเป็นพลังงานสำคัญแทนที่น้ำมัน ซึ่งนับวันยิ่งลดลงเรื่อยๆ เพียงแต่คงต้องรอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ